สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นคดีชินคันเซ็นมรณะครับผมซึ่งเป็นคดีที่เกิดขึ้นบนรถไฟขณะที่โคนันโมริโคโกโร่แล้วก็จะมีพวกเด็กๆแก๊งนักสืบเยาวชนแล้วก็โมริรันเนาะทุกคนก็จะมีการไปธุระที่เกียวโตกันนะครับผมซึ่งระหว่างเดินทางมันก็จะเกิดคดีที่อยู่ในเรื่องราวของคลิปนี้นะครับซึ่งมันเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ว่ารถไฟมันจะระเบิดใช่ไหมครับแล้วทีนี้เนี่ยตอนนี้เท่าที่ผมหาข้อมูลเชิงลึกนะก็เพิ่งสังเกตว่ามันเป็นตอนที่สร้างแผลให้กับโคนันฉบับอนิเมะเป็นอย่างยิ่งเลยครับก่อนเข้าเนื้อหากันนะครับผมขอเอาข้อมูลส่วนนั้นมาแชร์ให้กับท่านผู้ชมได้ทราบกันก่อนนะว่าคดีรถไฟชินคันเซ็นมรณะนี้นะครับผมมันเป็นคดีที่ว่าในมังงะครับผมจะเป็นตอนที่โคนันได้เจอกับชายชุดดำที่เป็นยินแล้วก็วอดก้าตัวจริงเสียงจริงนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นในฉบับอนิเมะเขามีการปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นชายที่หน้าตาประมาณนี้นะครับซึ่งคดีมันก็จะนำไปสู่ความอันตรายที่เกิดขึ้นในรถไฟชินคันเซ็นเหมือนกันนะซึ่งที่บอกว่ามันทำให้โคนันฉบับอนิเมะมีบาดแผลขึ้นมาปุ๊บเนี่ยครับมันคือการที่ว่าโคนันรู้ชื่อยินกับวอดก้าในคดีนี้แหละครับที่ว่าก็มีการติดเครื่องแอบฟังนะครับผมดักฟังยินกับวอดก้าคุยกันแล้วก็จะมีประโยคที่โคนันพูดขึ้นมาว่า ยินวอดก้าหรือว่านี่จะเป็น code name ของเจ้าพวกนั้นนะเพราะว่าฟังแล้วดูหน้าจะไม่ใช่ชื่อของคนแน่ๆเนาะก็เลยรู้ว่าโอเคไอ้ตรงเนี้ยชื่อยินกับวอดก้าแต่ทีนี้พอในอนิเมะนะครับมันไม่มีซีนนี้เกิดขึ้นเพราะว่าชายชุดดำแค่เป็นคนที่แบบว่ารูปร่างภายนอกมีความคล้ายกันเท่านั้นเองนะครับและทีนี้พอคดีมันโยงยาวไปยังคดีฆาตกรรมคิริเทนงูซึ่งคดีนี้คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างหรือใครอาจจะรู้คดีนี้อยู่แล้วนะครับโดยที่ว่าใน episode ของตอนนี้ในอนิเมะเนี่ยจะมีการพูดเล่าย้อนในสไตล์คล้ายๆตอนเปิด movie ครับผมที่ว่า
ผมเนี่ยคือเอโดงาวะโคนันแต่ตัวจริงของผมคือคุโดชินิจิแต่ตอนนั้นน่ะผมไปเจอชายชุดดำสองคนคนแรกชื่อวัดก้ากำลังเจรจาธุรกิจกับใครบางคนอยู่และระหว่างที่ผมไม่ทันระวังตัวชายชุดดำอีกคนหนึ่งที่ชื่อยินเขาก็เข้ามาทุบหัวผมแล้วก็เอายาประหลาดให้ผมกินทำให้ผมกลายเป็นเด็กแบบนี้นี่เอง
ซึ่งอันนั้นนะครับจะเป็นบทบรรยายที่อยู่ในฉบับอนิเมะแล้วมันก็จะเกิดคำถามขึ้นมาครับผมว่าเอ้าโคนันไปรู้ชื่อของยินแล้วก็วอดก้าได้เมื่อไหร่กันนี่ <laughs> นะครับซึ่งมันพอเป็นการพูดย้อนไปตรงนั้นปุ๊บผมก็เพิ่งสังเกตว่าในฉบับอนิเมะเนี่ยมันไม่มีการพูดถึงยินกับวอดก้ามาก่อนนั้นเลยนี่หว่าแล้วก็ไม่ได้มีการพบการเจอกันแล้วก็โคนันไปรู้ชื่อยินวอดก้าตอนไหนวะ <laughs> โดยที่ว่าในฉบับอนิเมะไม่มีคำตอบนะครับผมแต่ซึ่งในฉบับอนิเมะไม่มีคำตอบชัดเจนนะครับผมซึ่งผมอ่านทางเว็บญี่ปุ่นนะครับผมคนดูหลายคนเขาก็จะมีการลงความเห็นตรงกันอยู่นะครับว่าตรงนี้เรียกว่าเป็นแผลของเนื้อเรื่องหรือเรียกว่าเป็น plot hole ในแบบเฉพาะของอนิเมะก็ว่าได้นะครับแล้วทีนี้ก็กลายเป็นว่าหลังจากนั้นโคนันก็จะยินวัดก้าแล้วก็ได้มาเจอกับไฮบาระแล้วก็จะได้เจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องขององค์กรชุดดำที่มันมากยิ่งขึ้นไปซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดว่าโคนันไม่เคยรู้ชื่อยินกับวอดก้ามาเลยแล้วก็มาเจอกับไฮบาระแล้วก็ได้รู้ชื่อจริงของไอ้ชายชุดดำสองคนนั้นอย่างเงี้ย ก็น่าจะพอ make sense อยู่เนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ครับผมซึ่งตัวนี้ก็ขอให้เป็นเกร็ดเอาไว้กันละกันนะครับอย่างที่บอกว่าตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นความไม่ make sense ที่อยู่ในฉบับอนิเมะแต่ของในมังงะเนี่ยถือว่าไม่ได้มีความขัดข้องอะไรนะครับเพราะว่าในคดีเนี้ยมันก็จะมีการบอกจากตัวโคนันนั่นแหละว่าโอเคฉันรับทราบชื่อพวกแกแล้วและฉันจะสืบเรื่องของพวกแกต่อไปอ่ะก็จะออกเป็นทรงนั้นนะครับแต่ต้องบอกว่าเวลาเราทำแฟ้มคดีกันนะครับผมก็จะเน้นเรื่องราวของในอนิเมะกันเป็นหลักเนาะวันนี้ก็จะเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่แหละครับว่าพวกโคนันไปเผชิญอะไรกับความอันตรายบนรถไฟนี้นี่เองครับถึงแม้ผมจะพูดอย่างนี้ก็ตามนะครับคนที่ดูแล้วจะเผชิญอันตรายจริงๆเนี่ยมีแค่โคนันนะครับเพราะว่ารันอายุมิเกนตะมิซึฮิโกะหรือกระทั่งคุณโมริโคโกโร่นักสืบชื่อดังเนี่ยเขาก็ไม่รู้เรื่องระเบิดอะไรพวกนี้เลยโคนันได้เพียงแต่รู้แล้วก็เก็บกั้นเอาไว้แล้วก็เกือบเป็นเหตุการณ์ที่โคนันเนี่ยต้องสารภาพความจริงกับรันและเพื่อเป็นเหตุผลที่ว่าให้รันไปบอกกับเจ้าหน้าที่รถไฟได้นะครับว่าตอนนี้มีระเบิดอยู่จริงๆนะจ๊ะตัวเธออ่ะซึ่งคดีจะเป็นอะไรยังไงมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจบ้างก็ไปรับฟังคลิปนี้กันก่อนเลยนะครับผมก่อนอื่นเราต้องเปิดมาด้วยโทนของเนื้อเรื่องที่มันเรียบๆนะครับที่ว่าโคนันรันแล้วก็ลุงโมริโคโกโร่ก็เดินทางกันไปบนรถไฟชินคันเซ็นโดยที่ว่าจะมีงานแต่งงานของเพื่อนของคุณโมริโคโกโร่นั่นเองครับอ่ะก็เดินทางกันไปชิลๆสบายๆแล้วก็มีแบบว่าโควต้ามากพอนะครับที่จะชวนอายุมิเกนตะแล้วก็มิซึฮิโกะเข้ามาร่วมขบวนรถไฟตรงนี้ได้นะครับแล้วทีนี้ระหว่างนั้นนะโคนันก็จะมีความซีเรียสมุมเดิมนั่นแหละครับว่าเมื่อไหร่จะเจอกับไอ้พวกองค์กรชุดดำที่มันทำให้ฉันกลายเป็นเด็กไปสักทีนึงนั้นเนี่ยนะก็เป็นความรำพึงที่เกิดขึ้นในช่วงแรกของเนื้อเรื่องโคนันอยู่แล้วนะครับโดยที่ว่าขณะพูดถึงเรื่องของความเสียดายว่าเมื่อไหร่จะเจอองค์กรชุดดำสักทีนึงนะครับผมโคนันยังมีการบอกด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยได้รับอุปกรณ์ชิ้นใหม่จากดร.อากาสะมาถึง2ชิ้นด้วยกันครับโดยอุปกรณ์ที่โคนันได้มาจากของดร.อากาสะนะครับผม2ชิ้นนั้นชิ้นแรกเลยก็คือจะเป็นรองเท้าเพิ่มพลังเตะครับซึ่งรองเท้าเพิ่มพลังเตะก็ตรงตัวนะครับผมเวลาที่หมุนแล้วก็มันจะเสริมแรงกล้ามเนื้อของโคนันให้สามารถเตะลูกบอลได้อย่างรุนแรงซึ่งที่จริงแล้วตรงนี้ก็เคยเป็นปัญหาของโคนันที่เขากลายเป็นเด็กไปนะครับว่าเขาเนี่ยเตะบอลไม่แรงเลยแล้วก็ไม่มีแรงที่จะจับคนร้ายเพราะฉะนั้นแล้วด็อกเตอร์ก็เลยสงเคราะห์ตรงนี้ให้แล้วก็มีการให้แว่นที่มีส่วนปิดตรงปลายขาแว่นนะครับที่สามารถถอดแล้วก็เอาไปเป็นเหมือนกับว่าสวิตช์ดักฟังได้ซึ่งตรงนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้ดีทั้ง2อันใน episode นี้เลยทีเดียวเชียวครับผมคือเนี่ยก็ชิลๆสบายๆกันไปอยู่นะครับแล้วโคนันเองเนี่ยที่ก็ยังมีมุมเบื่อๆของเขาเหมือนเดิมนั่นแหละว่าทำไมฉันต้องมาเล่นกับเจ้าพวกเด็กแก๊งนักสืบเยาวชนพวกนี้ด้วยฟ้าคราวที่แล้วก็ไปเจอกับไอ้พวกโจรที่ปล้นธนาคารอิตาลีมาซะด้วยอะไรเงี้ยนะ <laughs> ก็จะเป็นความวุ่นวายว้าวุ่นของโคนันที่มันเกิดขึ้นแล้วทีนี้เนี่ยโคนันเองนะครับระหว่างที่อยู่บนรถไฟเขาก็ได้ไปเจอกับศัตรูที่อาฆาตแค้นและต้องการเจอมานานนั่นก็คือชายชุดดำ2คนนั่นเองครับตอนแรกก็เปิดประตูไปเห็นฟับตอนแรกยังช็อกอยู่ไงนะครับก็ตั้งใจและตั้งตัวก่อนว่าเราจะไปสืบเรื่องของเจ้าพวกนั้นยังไงดีและเราก็ต้องหายาของพวกมันมาและเอาไปให้ด็อกเตอร์นั้นคิดค้นยาแก้พิษตรงนี้เพื่อที่ทำให้โคนันกลับคืนร่างเดิมให้จงได้ซึ่งก็งงว่าไอ้พวกนั้นมันมาทำอะไรบนรถไฟชินคันเซ็นแห่งนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยสืบไปเพื่อที่จะดูว่าไอ้พวกนั้นมันนั่งอยู่ตรงไหน แล้วโคนันเองนะครับก็จะเอาไอ้ส่วนเครื่องดักฟังเนาะใส่เข้าไปในหมากฝรั่งแล้วก็เอาไปวางไว้ใต้เบาะของเจ้าชายชุดดำเหล่านั้นครับผมแล้วทีนี้คุณผู้ปกครองอย่างรันเองก็ตกใจที่ว่าโคนันไปทำอะไรเนี่ยเอาหมากฝรั่งไปไว้ใต้เบาะคนอื่นได้ยังไงซึ่งโคนันในตอนแรกเกือบซวยแล้วแต่อายุมิจังนะครับผมเขาเอาหมากฝรั่งไปใส่ในที่ทิ้งขยะในบริเวณที่นั่งตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้โคนันถือว่ายังรอดถ้าเป็นตำแหน่งนั้นคิดว่าน่าจะยังแอบฟังได้อยู่นะเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็เดี๋ยวเตรียมกลับไปดักฟังพวกมันซิแล้วทีนี้ขณะที่จะไปดักฟังนะครับผมก็ได้เดินสวนกันอีกรอบนึงแล้วก็ได้รู้ว่าเอ้าเดี๋ยวก่อนหน้าตาแบบนี้ไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ไอ้ชายชุดดำที่มันทำให้เรากลายเป็นเด็กแบบเนี้ยแล้วมันเป็นใครวะโอ้โหแล้วผมดูปุ๊บผมก็คิดในใจเลยว่ามึงแต่งตัวเสมือนเลยด้วยนะเนี่ยซึ่งตอนแรกก็คิดว่าไม่น่าจะมีประเด็นอะไรใช่ไหมแต่ว่าไปไปมาๆปุ๊บนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วลองแอบฟังซิว่าเขาคุยอะไรกันคือบทสนทนาของชายชุดดำ2คนนั้นนะครับผมก็จะมีการพูดถึงเกี่ยวกับว่าเนี่ยส่งกระเป๋าให้ไอ้เจ้านั่นไปก็ได้ตั้ง100 ล้านเยนแล้วนะซึ่งสิ่งที่ส่งให้มันไปคืออะไรล่ะครับลูกพี่ซึ่งมีความเป็นลูกพี่กับลูกน้องนะครับก็คล้ายกับยินแล้วก็วัดก้าไปอีกนะเนี่ยแล้วทีนี้คุยกันไปคุยกันมานะครับผมไอ้100 ล้านที่เราได้มานี่นะมันเกิดจากการที่เราเอาข้อมูลทองคำไปแลกกับเจ้านั่นซึ่ง <laughs> มันคงคิดแล้วว่าถ้าได้ข้อมูลทองคำมาแล้วแล้วก็100 ล้านเนี่ยคงสบายๆซึ่งตอนนี้ชายชุดดำมีเงิน100 ล้านอยู่ในมือแล้วนะครับแล้วทีนี้ก็จะมีการพูดแผนการที่มันลึกไปกว่านั้นก็คือเขาส่งมอบสิ่งนั้นให้กับบุคคลบุคคลหนึ่งไปแล้วทีนี้ตอนส่งมอบนะครับผมเขาบอกว่ามีการตั้งระเบิดให้คาดการณ์ได้เลยว่ามันจะระเบิดช่วง 3:10 น.ครับซึ่ง 3:10 น.เป็นระเบิดเวลาหรือเปล่าหนอแต่ตรงนี้มันเสริมเข้าไปว่าเป็นระเบิดที่ถ้าเกิดว่ามีแรงกระแทกเยอะๆอย่างนี้มันก็สามารถที่จะระเบิดตู้มได้ทันทีเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ถือว่าอันตรายอยู่แต่ว่าไอ้ชายชุดดำที่เหมือนยินขอเรียกอย่างนี้กันละกันนะครับชายชุดดำที่เหมือนยินเนี่ยเขาก็บอกว่าของนั่นเป็นของสำคัญของเจ้านั่นมันคงไม่ทะเลอะทะล่าทำร่วงตกตุบแล้วก็ให้มันระเบิดบนรถไฟชินคันเซ็นแห่งนี้หรอกนะและทีนี้นะครับโคนันที่ก็หน้าซีดแล้วนะครับระเบิดอยู่บนรถไฟถ้าเกิดว่าระเบิดปุ๊บนะครับผมผู้โดยสารนับ10นับร้อยก็จะม่องเท่งกันไปหมดนี่เลยนะครับโดยที่ว่าพอโคนันทราบเรื่องระเบิดทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็กลายเป็นว่ารถไฟเดินทางมาถึงสถานีนาโกย่านะครับพอถึงสถานีนาโกย่าเสร็จปุ๊บไอ้พวกชายชุดดำ2คนนั้นมันก็ลงไปซะแล้วครับผมทิ้งให้โคนันอยู่กับผู้ต้องสงสัยที่ไปเจรจาธุรกิจที่ว่านั้นมานะครับว่าเนี่ยเอาส่งข้อมูลทองไปได้เงิน100 ล้านแล้วไอ้2คนนั้นเชิดเงิน100 ล้านหนีไปแล้วแล้วตอนนี้ทำยังไงดีระเบิดมันจะทำงานหรือไม่เราต้องแก้ไขอะไรยังไงตรงนี้ก็เลยเป็นโจทย์ที่โคนันต้องแก้ไขคดีในส่วนของตอนนี้นั่นเองครับแล้วทีนี้ก็เลยต้องไปหาสืบดูว่าใครที่จะมาเจรจากับ2คนนี้ซึ่งเท่าที่ดูนะครับคนหน้าเหมือนวัดก้าเมื่อกี้เขาก็มีการบอกว่าในที่สุดก็ได้สูบบุหรี่สักทีนึงนะซึ่งในที่สุดก็ได้สูบบุหรี่มันเป็นเพราะอะไรกันนะหรือว่าเมื่อกี้ไปที่ตู้เสบียงหรือตู้เสบียงมันก็มีจุดที่ว่าน่าจะสูบบุหรี่ได้ไม่ใช่หรอแต่เป็นไปได้ไหมว่าคนที่เป็นคู่สนทนาเนี่ยเขาเกลียดบุหรี่สืบต่อไป น่าจะหมายความว่าคนที่มาคุยกับไอ้สองคนเนี้ยอาจจะเป็นคนที่เกลียดบุหรี่เนื่องจากเป็นคนเกลียดบุหรี่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่านั่งบนรถไฟก็ควรจะเป็นที่นั่งที่ห้ามสูบบุหรี่สินะก็เลยสืบไปสืบมาเจอขบวนที่ห้ามสูบบุหรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้ไอ้ส่วนกระเป๋าที่มีการเปลี่ยนแปลงไปโคนันก็พอจะจำรูปพรรณสันฐานได้บ้างใช่ไหมเขาก็เห็นว่าเป็นกระเป๋าสีดำแล้วทีนี้ก็เลยสืบมาตรงนี้แล้วตรงนี้ที่สืบไปนะครับผมก็ได้เจอและคนที่มีกระเป๋าที่ดูเข้าเขามีอยู่4คนครับคนที่1เลยคือเป็นคุณพี่คนสวยนะครับคนที่2ก็คือเป็นคุณลุงคนหนึ่งดูแล้วจะเป็นนักเล่นหุ้นและคนที่3ก็คือจะเป็นคุณลุงหน้าโหดและคนที่4คือคุณลุงที่มีอายุหน่อยแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าดูมีความหูตึงในตัวนะครับที่ว่าเขาเองก็ใส่ Walkman ตลอดเวลานะแล้วทีนี้คนนั้นก็เลยต้องหาดูแล้วใครนะที่จะเป็นคนที่จะไปแลกกระเป๋ากับไอ้พวกนั้นซึ่งไปดูคุณพี่นักเล่นหุ้นก่อนเลยครับผมพี่นักเล่นหุ้นนี่คือแบบว่าดูแล้วน่าจะได้ตังค์ได้กำไรเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมเนี่ยซึ่งระหว่างสืบตรงนี้ก็ยังไม่ได้เบาะแสอะไรนะครับเพราะว่าคุณพี่นักเล่นหุ้นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะหวงเหมือนกันนะครับผมหวงพื้นที่ว่าอย่ามายุ่งได้ไหมฉันกำลังทำงานอยู่นะเฟ้ยอ่ะและทีนี้พอไล่คนนั้นไปเสร็จแล้วก็ไปคุยกับคุณพี่สาวคนสวยนะครับไปพยายามชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องรถไฟเกี่ยวกับเรื่องวิวอะไรแบบนี้เนาะแล้วทีนี้คุณพี่เนี่ยก็บอกว่าอากาศมันดีมากเลยนะจ๊ะหนูจ๋าขนาดวันนี้อากาศไม่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ยังมองเห็นภูเขาไฟฟูจินะก็บอกกับโคนันไปแบบนั้นโคนันก็ไม่ได้สนใจเรื่องวิวอะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญตอนนี้กว่าก็คือว่าต้องทำอย่างไรถึงจะรู้ว่ากระเป๋าคุณพี่คนนี้ใช่กระเป๋าระเบิดคนนั้นหรือเปล่าแล้วทีนี้ระหว่างคุยไปคุยมานะครับผมคุณพี่นักเล่นหุ้นเขาก็อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นนะครับเขาก็จะมีโมโหโคนันว่านี่แกยังไม่ไปอีกแล้วหนูซึ่งโดนโบยจากทางนี้มานะครับผมก็ไปขอคุยกับคุณลุงคนหนึ่งซิคุณลุงคนนั้นกำลังฟัง Walkman อยู่นะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าอันนี้ Walkman เก่าๆนะครับคือมันเป็นลักษณะของเครื่องที่สามารถใส่ซีดีเข้าไปใส่เทปเข้าไปแล้วก็สามารถฟังเพลงได้ใช่ไหมสมัยนี้คงไม่มีแล้วนะก็คือว่าอันเนี้ยคุณลุงเขาก็ฟังของเขาไปแล้วก็ดูแล้วน่าจะอายุเยอะแล้วทีนี้หูอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่โคนันถามนู่นถามนี่ไปคุยก็ไม่รู้เรื่องตัวนี้โคนันก็เลยบอกว่าโอเคงั้นผ่านก่อนละกันขอไปคุยกับพี่อีกคนนึง คุณลุงหน้าโหดคนนี้ดูแล้วก็มีแววน่าจะออกไปเจรจาธุระเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจได้เงินร้อยล้านอะไรแบบนี้ได้หรือเปล่านะอ่ะทีนี้ก็เลยแอบสืบไป สืบยังไงดีหน้าโหดขนาดนี้ไม่กล้าคุยนะก็เลยใช้มุกที่ว่าโคนันเนี่ยเขาเล่นเครื่องบินกระดาษและเครื่องบินกระดาษไปติดอยู่ด้านบนเพราะฉะนั้นแล้วขอปีนขึ้นไปดูหน่อยได้แล้วโคนันปีนขึ้นไปปุ๊บนะครับผมแล้วทีนี้มีจังหวะพลาดกระเป๋ามันหลุดร่วงลงมานะครับผมพอกระเป๋าหลุดร่วงลงมาปุ๊บจังหวะแรกเกนตะรับไว้ได้ก่อนครับแต่ว่าแล้วพอรับได้เสร็จไม่นานครับผมคุณลุงตวาดมาปุ๊บเกนตะตกใจกระเป๋านั้นร่วงพื้นตุ๊บเข้าไปครับผมซึ่งอันเนี้ยมันก็ไปสอดคล้องกับที่ชายชุดดำสองคนนั้นมีการพูดคุยกันไว้ว่าถ้าเกิดกระเป๋ามันได้รับแรงกระแทกที่มากพอนะครับผมมันก็จะทำให้ระเบิดตุ้มกันได้ทันทีครับแต่สิ่งที่ตุ้มออกมานั้นไม่ใช่ระเบิดครับผมแต่เป็นกางเกงในลายหวานแหววที่ <laughs> ขัดกับหน้าตาของคุณพี่ซะเหลือเกินนะครับอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่ามันก็ มีความ contrast กันอยู่ตรงนี้นี่เองครับผมแล้วทีนี้คุณลุงก็แบบว่าหน้าโหดไงอุตส่าห์ทำหน้าโหดขนาดนี้แต่กางเกงในฉันก็หวานแหววขนาดนี้นะครับความอายขั้นสุดก็เลยโมโหเจ้าพวกเด็กๆพวกเด็กๆเกนตะมิซึฮิโกะโคนันที่อยู่ตรงบริเวณนั้นก็โดนเล่นไปเลยครับผมแล้วโคนันเองที่ตอนนี้ก็สืบอะไรเพิ่มเติมยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ซึ่งโคนันสืบกับพี่ๆก็ไม่ได้เรื่องแล้วก็มีไปคุยกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะเจ้าหน้าที่เองเนี่ยครับเขาก็แบบว่าเด็กบอกว่ารถไฟมีระเบิดอย่างเงี้ยคุณเจ้าหน้าที่รถไฟจะเชื่อไหมก็คงไม่เชื่อใช่ไหมครับแหมมีแซวๆโคนันด้วยจังหวะแซวโคนันตรงนี้นะครับผมถ้าเป็นในภาคไทยเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่จะให้โงกุลมาช่วยนะเจ้าหนูคือแบบกล่าวว่าเด็กมาแซวแหละก็เล่นกับเด็กไปอะไรเงี้ยนะครับซึ่งในบทของภาคไทยเนี่ยใช้โงกุลหรือโกคูในเรื่องดราก้อนบอลเลยแต่ถ้าเป็นต้นฉบับเลยนะครับผมเสียงภาคญี่ปุ่นของอนิเมะเขาจะบอกว่าเดี๋ยวพี่เรียกอัมปังแมนมาช่วยนะ <laughs> ซึ่งอัมปังแมนก็เป็นอีกฮีโร่หนึ่งในอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นการเล่นมุกแหละว่าเด็กเขาอยากมามีจินตนาการนะเราก็เลยสร้างฮีโร่ขึ้นมาให้เด็กซะเลยนะครับผมก็เป็นมุมเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับแล้วโคนันเองที่พยายามสืบไปสืบมาแล้วตอนนี้เวลามันก็ไล่เลี่ยเข้ามาแล้วนะพยายามแบบว่าดูแล้วก็ไม่รู้ไงว่า1ใน4คนนั้นใครจะเป็นคนที่แบบว่าถือครองกระเป๋าใบนั้นอยู่แล้วทีนี้ก็เลยเหลือวิธีเดียวคือโคนันจะต้องบอกความจริงกับรันว่าเขาคือชินิจิแล้วถ้าเกิดว่ารันรู้ว่านี่คือชินิจิปุ๊บพอรันไปบอกกับเจ้าหน้าที่รถไฟนะครับผมเจ้าหน้าที่รถไฟก็จะเชื่อรันแล้วและทีนี้ทุกคนก็มีโอกาสรอดโดยขณะที่โคนันนั้นพยายามจะบอกกับรันอยู่นะครับผมอยู่ๆพวกมิซึฮิโกะอายุมิเกนตะก็บอกว่าเอ้าตรงนี้เรามองไม่เห็นทะเลแล้วนี่นะซึ่งพอนึกย้อนไปนะครับผมตอนนี้ภาพที่มองอยู่มันคือฝั่งทะเลแต่ทีนี้มันจะมีพี่สาวคนสวยที่เขาบอกว่าวันนี้เห็นภูเขาไฟฟูจิชัดเลยนะทั้งที่คุณเธอนั่งฝั่งทะเลนะครับผมมันไม่ควรจะมองเห็นภูเขาไฟฟูจิใช่ไหมแล้วก็เลยทำให้โคนันเนี่ยนึกโยงไปว่าอ๋อคุณพี่คนนั้นเนี่ยเขาไปที่ตู้เสบียงไปที่ห้องอาหารแล้วทีนี้เนี่ยพอมีการพูดเจรจากันตรงจังหวะนั้นคงเห็นภาพภูเขาไฟฟูจิแล้วทีนี้ตอนที่คุยกับโคนันตอนที่กลับไปนั่งที่ของตัวเองแล้วเนี่ยก็คือพยายามกลบเกลื่อนไงว่าเขาเนี่ยไม่ได้ไปห้องอาหารมาซึ่งตรงนี้พอจับได้ว่าโกหกปุ๊บชัวร์แล้วว่าเป็นคุณพี่สาวคนนี้แน่นอนแล้วทีนี้พอมันใกล้เวลาจัดๆแล้วนะครับผมก็เห็นว่าคุณพี่คนนั้นเนี่ยเขาออกมาแล้วก็กำลังจะโทรศัพท์ซึ่งพอคาดการได้อยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้สวิตช์ในการกดระเบิดนั้นก็คือโทรศัพท์นั่นเองครับซึ่งสวิตช์โทรศัพท์ที่โคนันมีการคาดการณ์ไว้ก่อนนั้นเนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์หรือเปล่าที่คุณพี่นักเล่นหุ้นเนี่ยเขามีเอาไว้หรือจะเป็นไอตัว Walkman ที่คุณลุงที่เขาใส่ยัดหูคนนั้นไว้เนี่ยแล้วฟังเราไม่รู้เรื่องเนี่ยหรือว่าสวิตช์ระเบิดมันเกี่ยวอะไรกับ Walkman หรือจะเป็นโทรศัพท์ของคุณพี่สาวนะคือสันนิษฐาน3อันนี้ไว้ก่อนครับแต่ทีนี้ตรงนี้พอปิ๊งทุกอย่างปุ๊บนะครับผมชัดเจนเลยว่าโทรศัพท์คือที่กดสวิตช์เพราะว่ามันจะกดสวิตช์ระเบิดได้ยังไงกดสวิตช์ระเบิดได้ด้วยการที่ว่านัดหมายเวลาเอาไว้นะครับก็คือแบบว่าเนี่ยไอ้พวกชายชุดดำมันบอกว่าจะบอกรหัสให้กับพี่สาวคนนี้นะแล้วโทรมาในตอน 3:10 น.แล้วทีนี้มันก็เลยเป็นประเด็นตรงนี้แหละครับว่าพอกดโทรปุ๊บสวิตช์ระเบิดก็ทำงานนะครับโชคดีว่าสวิตช์ระเบิดเนี่ยมันจะทำงานภายใน10วิโคนันที่พุ่งจ้าเข้ามาปุ๊บนะครับผมก็มีเวลาหลัก10วินี่แหละครับที่สามารถใช้รองเท้าของตัวเอง ในการที่จะเตะไอ้กระเป๋านี้ให้กระเด็นตุ้มออกไปซึ่งตัวนี้ก็น่าคิดอยู่นะครับว่าไอ้ตอนที่พวกชายชุดดำมันบอกว่าถ้าได้รับแรงกระแทกเยอะๆเนี่ยมันก็จะระเบิดแต่ว่าโคนันเตะอย่างแรงแล้วมันก็ไม่ได้ระเบิดหมายความว่าพอได้รับแรงกระแทกแล้วเนี่ยสวิตช์มันจะมี delay เวลา10วิตามที่บอกนี้นี่แหละครับแล้วก็กลายเป็นว่าโคนันนั้นคือผู้ที่ช่วยชีวิตผู้โดยสารชินคันเซ็นทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในรอบการเดินทางนี้ไปนะครับผมแล้วคุณพี่สาวคนนี้สุดท้ายก็คือโดนจับและไอ้ผู้ชายชุดดำ2คนนั้นที่ลงไปก่อนหน้านี้แล้วก็โดนรวบจับอีกทีหนึ่งด้วยนะครับเคยเห็นมีมก่อนหน้านี้ในสักที่หนึ่งอะครับที่บอกว่าเนี่ยตอนนี้ชายชุดดำ2คนได้โดนจับเรียบร้อยแล้วถือว่าโคนันอวสานแล้วนะจ๊ะอะไรเงี้ยครับก็เป็นมุกนะครับผมแล้วทีนี้พอเรื่องราวจบลงนะครับแน่นอนว่ารถไฟมันก็ต้องมีการหยุดมีการ delay อะไรเงี้ยคุณลุงโมริก็จะไปงานแต่งงานของเพื่อนได้ late หน่อยนึงนะครับแต่ใดๆก็ตามแล้วแม้ว่าจะไป late งานแต่งงานนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่ามีประเด็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานแต่งงานของเพื่อนอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นคดีที่เพิ่มเติมจาก episode นี้ได้อีกหรือเปล่าสรุปว่าคดีนี้ก็ถือว่าจบไปแล้วสุดท้ายของสุดท้ายเลยก็ทิ้งท้ายไว้ให้นะครับว่ารันเองก็จะมาถามย้ำกับโคนันที่ว่าตอนแรกโคนันกะจะพูดอะไรตัวจริงของฉันคือใครอะไรเงี้ยโคนันจะพูดอะไรเหรอซึ่งเป็นตอนที่แบบกะจะบอกตัวจริงเพื่อให้รันไปบอกเจ้าหน้าที่รถไฟเรื่องระเบิดใช่ไหมสุดท้ายแล้วก็คือว่าไอ้โคนันกำลังจะเฉยไฉไปเลยแล้วอายุมิก็บอกว่าตัวจริงของโคนันคุงก็คือเด็กซนจอมป่วนยังไงล่ะคะถือว่าตรงนี้โคนันก็รอดไปนั่นเองนะครับถือว่าเป็นการจบเรื่องราวคดีชินคันเซ็นมรณะที่อาจจะเกิดระเบิดตู้มได้เลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมชอบเนื้อเรื่องในส่วนของตอนนี้อะไรยังไงนะครับหรือมีใครเพิ่งรู้เหมือนกันบ้างว่าเรื่องแผลของเนื้อเรื่องในอนิเมะที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับว่าชื่อของยินกับวอดก้าโคนันรู้ตอนไหนอะไรยังไงอย่างนี้สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นความไม่สมเหตุสมผลที่เกิดขึ้นในอนิเมะด้วยประการฉะนี้นี่เองครับทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรคอมเมนต์สนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างหรือเปล่าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ